ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี โพสต์ไอจีส่วนพระองค์ถวายพระพรในหลวงหายจากพระอาการประชวรครับ จากกรณีคำแถลงการพระอาการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฉบับที่ 37 เมื่อวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมาครับเมื่อช่วงเย็นวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงโพสต์ข้อความผ่าน Instagram หรือว่า IG ส่วนพระองค์เป็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสี่พระรูปในฉลองพระองค์สูทสีชมพูพร้อมกับทรงเขียนข้อความว่าขอสวดมนต์ถวายพระพรให้หายจากพระอาการประชวรโดยเร็วที่สุดขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเพคะ โดยประสบกนิกรที่ติดตาม Instagram ของทูลกระหม่อมหญิงนั้นก็ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นและก็คลิกถูกใจกันเป็นจำนวนมากนะครับขณะเดียวกันครับช่วงเช้าวันนี้เองก็มีประสบกนิกรชาวไทยจำนวนมากสวมใส่เสื้อมงคลสีชมพูครับ เดินทางไปสวดมนต์ถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันที่โรงพยาบาลศิริราชอย่างไม่ขาดสายเช่นเดียวกันนะครับ